สวัสดีค่ะทุกคน Interscope ค่ายเพลงอเมริกาของ BLACKPINK ได้ยื่นเสนอชื่อ BLACKPINK เข้าชิงรางวัลแกรมมี่ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ และมีการเสนอชื่ออัลบั้ม BORNPINK และ PinkVenom ไปด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ระบุหมวดหมู่หรือว่าสาขาเข้าชิงนะคะ ก็รอทางค่ายเขา confirm อีกทีนึงนะคะ ว่าจะมีชื่อเข้าชิงสาขาอะไร เวทีแกรมมี่อวอร์ดก็เป็นรางวัลทางด้านดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกรางวัลหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน เป็นรายการที่แจกรางวัลให้กับผู้ที่มีผลงานโดดเด่นในอุตสาหกรรมด้านดนตรีค่ะ จะมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในสหรัฐอเมริกาค่ะทุกคน ก็รอดูกันต่อไปนะคะ เป็นข่าวที่ดีมากเลยค่ะ นี่จะเป็นครั้งแรกเลยไหมที่ BLACKPINK จะได้เข้าร่วมงานแกรมมี่นะคะทุกคน รอรุ้นกันอีกทีนึงนะคะ มีงานโหวตอีกแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นงานโหวต MTV VMA ฝั่งอเมริกาใช่ไหมล่ะคะ ที่ลิซ่าได้รางวัล Best K-pop นั่นเอง และในครั้งนี้นะคะลิซ่าก็ยังมีชื่อเข้าชิงรางวัล Best K-pop ค่ะ จากงาน MTV EMA ค่ะ รอบนี้เป็นฝั่งยุโรปนะคะ ซึ่งศิลปินที่เข้าชิงในสาขา Best K-pop นะคะ ก็จะมีเหล่าบรรดา Boy Group Girl Group อย่าง BLACKPINK ก็มีชื่อเข้าชิงร่วมกันด้วยค่ะ เอาแล้วไงล่ะทีนี้ สาขา Best K-pop มีทั้งลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK เลยนะ ในนามวงงานเดี่ยวก็มีนะ แต่แอดขอเลือกโหวตให้กับเมนก่อนนะคะทุกคนเลือกโหวตลิซ่ากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า BLACKPINK เนี่ยก็มีชื่อเข้าชิงในสาขาอื่นๆด้วย อย่างสาขา Best Video Best Metaverse Performance และสาขา Biggest Fan ค่ะ มาช่วยกันโหวตให้ลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK กันนะคะ กดง่ายๆโดยไม่ต้องใช้อีเมล และไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ คลิกโหวตเข้าไปแล้วรอประมาณ 10 วิ แล้วก็กดใหม่ที่ปุ่มเดิมเลยค่ะ ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แอดจะแปะลิงก์ตรงปักหมุดไว้ให้นะคะ ใครสะดวกก็ไปโหวตกันได้เลยค่ะ และจะปิดโหวตในวันที่ 9 พฤศจิกาปี 2022 นี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะจากลันลาบอยค่ะ หรือว่าคุณเบอร์นาร์ด ดินาตา นักร้องนักแต่งเพลงมากความสามารถชาวอินโดนีเซีย ได้ให้สัมภาษณ์กับ New Straits Times ได้พูดถึงลิซ่าว่าเขาเคยเป็นเด็กฝึกงานที่ค่าย YG ค่ะทุกคน และเคยเจอลิซ่าด้วยนะคะ บอกว่ามีวันนึงเนี่ยเขาได้ไปเที่ยวกับลิซ่าและเคยช่วยงานกับลิซ่าด้วยค่ะ ลิซ่าเป็นคนที่น่ารักและก็เป็นกันเอง ยังปฏิบัติต่อคนรอบข้างอย่างพี่ๆ staff เป็นอย่างดีด้วยค่ะ นอกจากเขาจะเคยเจอลิซ่าเนี่ยยังเคยเจอ member อื่นๆในวง BLACKPINK ด้วยนะคะ ยังบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆสำหรับเขานะคะ ที่บอกว่าเคยช่วยงานลิซ่าเนี่ยน่าจะเป็นงาน fan meet ที่จาการ์ตาอินโดนีเซียนะคะทุกคน มีคลิปที่เคยไปช่วยงานนะ ใครที่ได้ร่วมงานกับลิซ่าเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าลิซ่าน่ารัก แล้วก็ friendly สุดๆนะคะ ไปที่ไหนเนี่ยใครๆก็รักแล้วก็เอ็นดูจริงๆค่ะ มีการ spoil ราคาบัตรคอนเสิร์ต BLACKPINK ที่ไทยด้วยนะคะทุกคน โดยราคาบัตรดอยเนี่ยเริ่มต้นที่ 2,000 ถึง 6,000 บาท และราคาบัตรหลุมก็คือตรง stand ตรงพื้นหญ้านะ เริ่มต้นที่ 5,500 6,000 และ VIP 10,000 บาทค่ะ นี่ก็เป็นการ spoil นะคะทุกคนยังไม่ได้ confirm จากผู้จัดนะ ส่วนสถานที่จัดก็เป็นราชมังคลาค่ะทุกคน ก็มารอดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ว่าประเทศเราคือเงียบมาก ไม่รู้ว่าจะประกาศผังวันไหนนะคะ อยากรู้แล้วนะคะ น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ